แล้วค่ะเพื่อนๆประมาณ5 โมงตรงแต่วันนี้ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าไปตลาดมาเสร็จก็มาทำนะยายปิ๋วลืมละ อีเมลใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอิสริยาค่ะขอบคุณค่ะเมื่อวานคุณจันเพลเป็นบรรยากาศ แต่กว่าเน็ตจะไม่ถึง นู่นเพื่อนๆเห็นรังผึ้งยายปิ๋วไหมคะ นั่นรังผึ้ง ผึ้งรังใหญ่มากเลยค่ะผึ้งรังใหญ่ยายปิ๋วชอบ ทำคลิปผึ้งอยู่ค่ะชอบทำคลิปผึ้งอยู่ ตอนเช้าเปิดไฟมาวันจันทร์ที่27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณ ภาคนรินทร์นะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ คืออากาศร้อนมากแล้วก็รู้สึกเหนื่อยร้อนไปกับไปดูมีการตั้งดาวตั้งดาวก็เขียวไปละและอันหนึ่งก็คือการสร้างรายได้ก็เป็น2 stream ก็เข้าไปดูเสร็จก็ผ่าน5ข้อแต่ค่ะ อ๋อเขาจัดรายการวิทยุ <laughs> ค่ะค่ะเดี๋ยวจะลองค่ะโอ้คุณพรบอกเขาลืมหรือเปล่าใช่คุณพรสงสัยเล่นนานไป8 เดือน เดี๋ยวขออ่านก่อน และไปดูการแจ้งเตือนว่ามีอะไรบ้างที่เราขาดหรือผิดลองไปเช็คก่อนถ้าไม่ผิดเราค่อยส่งคำร้องพ.ศ. 2567 ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ยายปิ๋วมาช้าเลยนะคะมาช้าค่ะ คุณอิสริยาคุณผ่านหรือยังช่วยบอกยายหน่อย <laughs> จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันไปนะคะเพราะว่าวันก่อนไปฟังคุณอิสริยาแล้วรู้สึกคุณพรบอกแน่ๆเลย <laughs> โอ้ตลกตลกตลก สงสัยเขาลืม ผึ้งรังใหญ่มากเลยค่ะผึ้งรังใหญ่ยายปิ๋วชอบ ทำคลิปผึ้งอยู่ค่ะชอบทำคลิปผึ้งอยู่ ตอนเช้าเปิดไฟมา ยายปิ๋วมาเปิดค่าการมองเห็นมายืนยันตัวตนกับพี่มาร์กนะคะว่ายายปิ๋วยังทำอยู่เหมือนเดิมคุณค่ะ วันนี้ยายปิ๋วขึ้นช้า5 โมง 5:35มั้งอากาศมันร้อนมากพอเราทำกินไหมอบให้ ค่ะ คุณอโนไทยยังเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาอะเชยชม ใช่ค่ะส่วนมากเขาจะบอก ที่เอฟ <laughs> อากาศมันร้อนอากาศมันร้อนค่ะมากินแล้วมากินแล้ว ขอบคุณมากค่ะคุณพักนารินขอบคุณค่ะช่วงนี้อากาศร้อนมากร้อนมากร้อนจริงๆค่ะ เปิดก็ตั้งใจจะถ่ายทอดสดทุกวันแล้วค่ะเพื่อนๆประมาณ5 โมงตรงแต่วันนี้ทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าไปตลาดมาเสร็จก็มาทำวันที่7ละค่ะก็ผ่านมาแต่19วันนี้วันที่26ก็7วันพอดี สุดเลยค่ะโคราชร้อนมากร้อนมากเลยค่ะยายก็เลยโอ๊ย เหนื่อยๆ <laughs> จะถ่ายทอดสดดีหรือไม่ถ่ายทอด เพิ่งเปิดโทรศัพท์ค่ะแต่เช้ามานี่ค่ะ เดี๋ยวหามุมก่อนนะคะว่ามุมไหนที่จะชัดตั้งค่ามาให้อะค่ะ ยังเหมือนเดิมแต่นาทีก็ยัง60,000 นาทีเหมือนเดิมค่ะยังไม่ได้ตั้งค่านะคะ เวลาที่เข้าไปตรง stream นะ ไป stream เสร็จมันก็จะมีเขียนว่าเพิ่มอะไรนี่แหละมีปัญหามาช้าเที่ยง 35ค่ะแต่วันนี้ก็จะเอาประมาณนี้สวัสดีค่ะคุณบรรพตสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้วันจันทร์นะคะวันจันทร์ค่ะ ต้องใช้พัดลมเราก็ไม่อยากใช้พัดลมค่ะเห็นไหมคะหน้ายังมันอยู่เลยนี่ค่ะ <laughs> แป้งก็ไปทาอันนี้หน้าสดเลยค่ะหน้าสดเลยใจให้ยายปิ๋วนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้ยายปิ๋วจะเอาครึ่งชั่วโมงที่อยากไปดู <laughs> จะลองเข้าไปตรงโครมดู เสร็จก็เข้าไปดูก็ไปอ่านกฎเกณฑ์เขากฎเกณฑ์เสร็จแล้วก็ยอมรับเรื่องกฎเกณฑ์แล้วก็ไม่มีอะไร ทีนี้พอเข้าไปดูคลิปของตัวเองนะจะ5 โมงกว่าแล้วต้นไม้ก็ยังไม่ได้ไปรดน้ำต้นไม้อีกค่ะมันก็เลยสายอันนี้ก็เลย5:30เลยค่ะ5:30เลย อ๋ออ๋อเหรอคะอ๋ออ๋อ เราจะเขียนคำร้องไปว่า เดชบอร์ดเราหายหรือไม่ตั้งค่าอะไรแบบ ที่ต้องกล่องสนไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กใช้โทรศัพท์แต่เข้าไปช่องโครมได้ใช่ไหมคะไอ้ปิวก็ใช้ไม่ค่อยเป็นกับเขาหรอกค่ะ อันแอปนี้เขาเปิดให้ก็ใช้ไปเรื่อยนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาเป็นแรงใจให้ยายปิ๋วนะคะ วันนี้จริงๆเนี่ยปกติคุณพรบอกแน่ๆเลย <laughs> โอ้ตลกตลกตลก สงสัยเขาลืม ที่มุงหลังคานั่นคือบ้านปลาคาร์ฟค่ะบ้านปลาคาร์ฟบ้านปลาคาร์ฟ ข้างในนู่นเป็นยายปิ๋ววางอโกเนมาค่ะอโกเนมาต้น ที่มุงหลังคานั่นคือบ้านปลาคาร์ฟค่ะบ้านปลาคาร์ฟบ้านปลาคาร์ฟ ข้างในนู่นเป็นยายปิ๋ววางอโกเนมาค่ะอโกเนมาต้นทางแอปค่ะ เป็นอย่างไรคะเข้า Facebook ทางเว็บไซต์ ไม่ใช่เข้าทางแอปค่ะ อ๋อเดี๋ยว เข้าจะงามค่ะแต่อย่างอื่นนะไม่ค่อยงามสวัสดีค่ะคุณพรสวัสดีค่ะ วันนี้ยายปิ๋วมาอยู่หลังบ้านร้อนมากค่ะร้อนมากคุณอิสริยาคุณผ่านหรือยังช่วยบอกยายหน่อย <laughs> จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันไปนะคะเพราะว่าวันก่อนไปฟังคุณอิสริยาแล้วรู้สึก เขาเรียกเซเว่นไม่รู้จะถึงกี่วันนะคะถ้าช้ำก็ตัดต้นทิ้งแล้วก็ช้ำเลยค่ะปลูกใหม่เลยนะคะค่ะ เพราะว่ายายคิดถึงมาเล่นบ้านมาเล่นบ้านแม่เด้อ มันร้อนมากค่ะวันนี้มันร้อนผ่านนะปิวจะได้มีกำลังใจในการแบบไปต่ออะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ เราก็รู้สึกน้อยๆเนาะ ก็ ช่วงนี้ต้นไม้นะคะต้นไม้แดดแบบนี้ค่ะค่ะ เพราะว่าเราไม่เห็น เขาแจ้งเตือนอะไรมาอย่างไรเราก็ไปไม่เป็นค่ะไปไม่เป็น ค่ะ ของคุณอิสริยานี่ เท่าไหร่วันแล้วคะยายปิ๋ว7 วันแล้วค่ะ เราเพนยายปิ๋วก็เลยไปไม่เป็น แต่ยายปิ๋วจะลองดูวันนี้เดี๋ยวจะลองใช้คอมพิวเตอร์ดูว่าเข้าไปคุมแล้วเป็นยังไง โอเคโทรศัพท์เข้าไปได้ไหมคะคุณจันเพญเป็นบรรยากาศ แต่กว่าเน็ตจะไม่ถึง นู้นเพื่อนๆเห็นรังผึ้งยายปิ๋วไหมคะ นั่นรังผึ้งใครชมกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยแต่ว่าลำโพงมันก็บอกว่ายังไม่ตั้งค่า <laughs> แบบนี้แหละชัยชมนะยายปิ๋วลืมละ อีเมลใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่าคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอิสริยาค่ะขอบคุณค่ะเมื่อวานคุณจันเพลหมักบั่นมันเพียรครบให้ครบทุกคำเลยค่ะ ค่ะ คุณพรบ้านนาก็บอกว่าสวัสดีค่ะนี่ชื่ออะไรนะที่มากันหนึ่งนะพ่อ ที่มาด้วยชื่ออะไรนะเบน มาเอาเจ้าเบนมาด้วยสนุกดี <laughs> หนึ่งมาเอาเจ้าเบนมาด้วยบอกเบนว่าแม่เราเข้าไปแค่ตรงเข้าได้ตรงสามขีดสามขีดที่เป็นโปรไฟล์อะ dashboard เราหายนานแล้วเราไม่เห็น dashboard dashboard เราไม่มี ค่ะ ก็ ช่วงนี้ต้นไม้นะคะต้นไม้แดดเวลาที่เข้าไปตรง stream นะ ไป stream เสร็จมันก็จะมีเขียนว่าเพิ่มอะไรนี่แหละ เราเข้าไปแค่ตรงเข้าได้ตรงสามขีดสามขีดที่เป็นโปรไฟล์อะ dashboard เราหายนานแล้วเราไม่เห็น dashboard dashboard เราไม่มี คิดถึงมาเล่นบ้านมาเล่นบ้านแม่เด้อ มันร้อนมากค่ะวันนี้มันร้อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าค่ะ วันนี้อากาศร้อนอากาศร้อนมากขอบคุณค่ะนะปิวจะได้มีกำลังใจในการแบบไปต่ออะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ เราก็รู้สึกน้อยๆเนาะแล้วล่ะคะผ่านแล้วเหรอยายปิ๋วยังนะยายปิ๋วยังนะคุณอิสยาบอกผ่านหน่อยปิ๋วจะได้ใจชื้น <laughs> ถ้าคุณอิสยาพ.ศ. 2567ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ยายปิ๋วมาช้าเลยนะคะมาช้าค่ะ ค่ะวิ่งแปลกๆมา2 วันแล้วค่ะตัวหนังสือวิ่งค่ะ แล้วเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกของคลิป ก็เข้าไปดูได้ค่ะแต่ว่าเข้าใช่เข้าไป dashboard เราน่ะมันไม่มีไอ้ช่อง dashboard แบบปกติ dashboard เราหายนะปิ๋วบ้านยายปิ๋วน่ะไม่มีเคอรี่ไม่มีอะไรค่ะมันแล้วก็ ไปรษณีย์ก็ปิดก็เลยไปส่งเซเว่น <laughs> เลยค่ะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาเป็นแรงใจให้ขอบคุณค่ะ <laughs> อากาศมันร้อน อากาศมันร้อนค่ะ มากินแล้วมากินแล้ว ขอบคุณมากค่ะ คุณพักนารินทร์ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากร้อนมากข้าวก็สายแล้วก็ปลูกต้นไม้ จ้า เปี้ยขอบคุณมากขอบคุณมากอุ้ยเดือนนี้ยังไม่จ่ายค่าตัวเลยเปี้ย <laughs> ค่ะ วิ่งแปลกๆมา2 วันแล้วค่ะตัวหนังสือวิ่งค่ะ แล้วเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกของคลิป ก็เข้าไปดูได้ค่ะ แต่ว่าเขาถ่ายทอดสดช้า ถ่ายทอดสด5:35มัวแต่รดน้ำต้นไม้ค่ะรดน้ำต้นไม้มันร้อนมากแล้วเลยได้ลินค่ะ ค่ะแล้วคุณอิสริยาอาจจะเยอะกว่าค่ะ อันนี้คือหลังบ้านค่ะหลังบ้าน ตรงนู้นก็เป็นปลาคาร์ฟแถว วันนี้วันที่ 26 นะคะ 26 กุมภาพันธ์